กับ All New Suzuki ERTIGA นะครับ รุ่น GX ราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆแจ้งเตือน บริการ linkไปเรื่อยครับ และวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับกับรถยนต์ Suzuki ERTIGA ที่เป็น All New นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะฮะ รุ่นนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่นนะฮะสองราคานะครับ แต่ที่โชว์อยู่ด้านหลังผมนี้เป็นตัวท็อปนะครับรุ่น GX นะครับอ่ะมาเปิดราคาก่อนดีกว่านะครับ รุ่น GL นะครับเปิดมาในราคา หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนรุ่น GX เปิดมาในราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท และมีทั้งหมดด้วยกัน สี่ สีนะครับ สีแดงคือตัวที่โชว์อยู่นี้นั่นเองนะฮะ สีเทา สีขาว และสีดำนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในรุ่น GX หรือรุ่นท็อปนั่นเองนะครับ ไปดูดีกว่านะครับว่าคุ้มค่ากับราคาตรงนี้แค่ไหนนะฮะ สิ่งที่จะได้มา ไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูภายนอกกันก่อนดีกว่า แล้วก็พาไปดูภายในกันต่อนะครับ เริ่มกันที่ไฟหน้านะครับ เป็นแบบโคมโปรเจคเตอร์นะฮะที่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะฮะ ที่มาพร้อมกับกระจังหน้าเรียบหรูดีไซน์ใหม่พร้อมกันชนที่ออกแนวสปอร์ตนะฮะ ต่อกันด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะที่เป็นแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะฮะ มาในส่วนของล้อกันบ้างนะครับ ได้ล้อขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะฮะที่มาพร้อมกับกุญแจ keyless นั่นเอง มาดูกันช่วงท้ายต่อเลยนะครับ นี่ฮะไฟท้ายที่เป็นไฮไลท์มากเลยนะครับ เส้นสายเป็นแบบ แอล อี ดี ตรงนี้นะฮะสวยงามมากๆนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้นะฮะจากโรงงานเลย สอง จุดนะครับ เอาละครับก่อนที่เราจะไปชมภายในกันนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกเลยว่า Ertiga เนี่ยนะครับ All New ตัวใหม่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ รุ่นเก่าจะเป็นแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับอ่ะไปดูข้างในต่อเลยดีกว่า นะครับ เริ่มจากนะฮะบานประตูก่อนนะครับ จะเป็นแบบลายไม้นะครับ ซึ่งนะจะเชื่อมโยงไปกับถึงคอนโซลนะครับ ทำให้ดูเรียบหรูนะฮะที่พ่วงกับพวงมาลัยนะครับ นี่พวงมาลัยเป็นแบบ V shape นะครับสามก้านนะฮะแบบสปอร์ตนิดนึงทำให้ดูแบบหรูแล้วก็สปอร์ตไปด้วยนะครับ อ่ะกระจกก็เป็นแบบ พับไฟฟ้านะครับ ปกติเลยอ๋อผมยังไม่ได้เปิดนะครับโทษทีขออนุญาตเปิดก่อน เป็นแบบไฟฟ้านะครับ นี่เราสามารถกดนะครับ นี่พับไฟฟ้า นะฮะต่อกันเลยนะครับตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดเซ็นเซอร์หลังได้นะครับ
Okay.
นี่นะครับไฮไลท์นี่ สำหรับพ่อบ้านใจกล้านะฮะเอาไว้มีที่ซ่อนนะครับ ไว้ผมหลุดไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามานั่งดูภายในกันหน่อยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าด้านหลังตอนนี้ผมพับเบาะอยู่นะฮะเรียบหมดเลย แต่ผมก็สามารถดึงเบาะให้สุดได้นี่นะครับ กว้างอ่ะคือพื้นที่เหลือมากนะฮะ พวงมาลัยก็ดูสวยงามนะครับนี่แบบสามก้านสวิตช์ไว้ควบคุมเครื่องเสียงนะครับมีบลูทูธรับสายวางสายบลูทูธอะไรเงี้ย หุ้มหนังนะครับ เป็นแบบหุ้มหนังที่มาพร้อมกับลายไม้ตรงนี้นะฮะหรูดูดีนะครับ อ่ะ มาเริ่มจากตรงหน้าปัดก่อนดีกว่านะฮะขออนุญาตกดสตาร์ทนะฮะเป็นแบบ push start เฉพาะรุ่น GX นะครับ หน้าปัดก็ ถือว่าบอก รายละเอียดครบนะฮะดูง่ายต้องบอกเลยว่าอย่างเงี้ยดูง่ายเลยดูง่ายนะครับดูง่ายมากต่อกันด้วยตรงนี้นะครับหน้าจอนะฮะที่สงสัยการอันนี้เปิดอยู่ผมขออนุญาตปิดนะครับ เวลาปิดต้องกดค้างนะฮะมันเป็นทัชสกรีนนะครับ เวลาเปิดก็ง่ายครับ นี่นะฮะสไลด์ นะฮะเปลี่ยนช่องก็สไลด์ได้ จะจิ้มก็ได้นะครับนี่ หรือจะควบคุมจากตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ เช่นกันนะครับ มีมิวได้นู่นนี่นั่นควบคุมง่ายนะครับ ดีไซน์ออกมาออกแบบมาให้แบบลงตัวมากนะฮะ พูดไม่ค่อยซัดเลยนี่นะฮะ เป็นแบบแอร์อาจจะไม่ใช่ออโต้นะครับก็ด้วยราคาที่ทำมาเพื่อให้ เอ่อเราสามารถจับต้องได้ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า บิดเครื่องเสียงก่อนนะครับ มีที่ชาร์จไฟนะครับสิบสองโวลต์มีที่แบบเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ไฮไลท์นะฮะนี่เลยไม่ใช่กุญแจนะครับกุญแจก็ปกตินะฮะเป็นแบบ keyless นี่เลยฮะวางแก้วสำหรับคนที่ชอบเครื่องดื่ม เอ่อเครื่องดื่มปั่นหรือว่าเครื่องดื่มเย็นๆนะครับนี่เลยฮะมีแอร์นะครับเปิดปิดได้ วางไว้ก็เย็นตลอด เกียร์ก็ นี่นะครับก็จะเหมือนของ Swift มีตัวกด shift ด้วยนะครับ อ่ะ ช่องเก็บของก็เก็บได้พอประมาณนะฮะโดยปกติแล้วเราก็คงไม่ได้เก็บอะไรในนี้เยอะมากมาย ข้างบนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแบบสีเบจนะครับเพื่อทำให้ดูแบบโปร่งโล่งสบายนะครับ ที่แน่เลยเบาะเนี่ยนั่งสบายนะเอาตรงนี้คือนั่งสบายมากอะ ไม่อึดอัดนั่งสบายครับนิ่มแล้วก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะฮะ เนี่ยลงแล้ว นี่ก็ขึ้นปรับขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปดูแถวสองกันต่อดีกว่าครับ ไปกัน อ่ะ เรามาต่อที่ ประตูหลังนะคะ นะ ขออนุญาตปรับก่อนนะครับ อืม ตรงนี้ก็สามารถที่จะ นี่ ดึงปรับได้นะครับ ดึงลงมาหรือเอนนะครับ หรือจะดึงจากตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่สองแบบ อ่ะ ขึ้นไปนั่งกันดูดีกว่า นี่ อ่า มีนะครับ โอ้ย สะดุด <laughs> มีแอร์นะครับ ปรับได้สามระดับนะฮะ ถือว่าใหญ่มาก มีสี่ช่องเลย มีที่ชาร์จแบตด้านหลังนะครับ อืม ความกว้าง อ่ะ ลองดูนะฮะ ความสูงจากเหนือหัว ก็ ถือว่าสูงอยู่นะ ไม่ได้คับแคบเลย ถ้าเทียบกับ เอ่อ อีกหนึ่งแบรนด์นะฮะ ที่ถามว่าภายในเป็นยังไง ผมเคยลองนั่งแล้วนะฮะ สอง ทั้งสองแบรนด์ก็จะบอกว่าใกล้เคียงกัน ไม่ได้บอกอันนี้จะเล็กกว่า หรือว่าอันนั้นใหญ่กว่านะครับ บอกเลยว่าใกล้เคียงกัน ก็อยู่ที่ว่าชอบความเรียบหรูหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ด้วยราคานะครับที่ทำมา ยอม ยอมใจ ก่อนที่เราจะไปแถวสามนะฮะ เราดูตรงนี้ก่อนแถวสองนะครับ สามารถ เอนได้นะครับ เยอะมากเลยนะครับ เอนเยอะ แต่รุ่นนี้นะครับ ถ้าจะเข้าไปนั่งแถวสามเนี่ย ก็สามารถที่จะดึง ปึ๊บ แล้วก็ผลักมา นี่นะครับ มันจะไม่ได้แบบพับขึ้นไปหมดเลยนะฮะ แต่ก็มีพื้นที่เพียงพอที่จะสามารถเข้าไปได้นะครับ เหมือนผมนะฮะ ผมเป็นคนที่ถือว่าตัวใหญ่อยู่ <laughs> เอ่อ พูดให้ดูดีว่าตัวใหญ่นะฮะ จริงๆอ้วน ปึ๊บ นี่เข้ามานั่งนะครับ ขออนุญาตปรับก่อนนะฮะ อ่ะ นี่นะครับ ดึงเข้ามา นี่นะฮะ ให้ดูนะครับว่านั่งได้จริงไม่ได้แบบ นี่ เห็นไหม ผมเคยนั่งของอีกหนึ่งแบรนด์นะฮะ ช่วงระยะนี่บอกเลยว่าพอกัน เผลอๆเท่ากันเลยอะ่ะ แล้วก็ช่วงหัวเนี่ย ก็คือยังพอมีสเปซให้ให้แบบแบบโล่งอะ่ะ คือไม่ได้อึดอัดมาก ถ้าดูจากภายในตรงนี้นะ ผมถือว่าโอเค แล้วก็พอมีที่เหลือให้วางเนี่ยนิดนึง วางของได้นะครับ นี่ถ้าดูจากตรงนี้นะ นี่ผมพับอยู่ แล้วก็ด้านหลังมีอะไรที่วางแก้วน้ำ มีสองฝั่งนะครับ เวลาออกก็ดึง ปุ๊บ อ่า ผลักไปนะครับ ถือว่าไม่ยากครับ เข้าออกง่าย คันนี้ผู้ใหญ่นั่งได้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะเด็กจริงๆ อ่ะมาดูกันต่อนะครับด้านท้ายที่คนสนใจกันเยอะอยู่นะฮะ นี่เลยนะครับ ถือว่าเป็นการพับที่เรียบนะฮะแล้วก็เก็บของได้สองชั้นนะครับ มันแยกเป็นสองฝั่งนะฮะห้าสิบ ห้าสิบเลยนะครับ เก็บของได้ นี่นะครับ มันก็สามารถถอดได้นะฮะนี่ ก็ถือว่าลึกอยู่นะ ลองพับดูนะฮะ นี่ จะบอกว่าข้อดีตรงนี้นะครับเวลาที่เราพับไปแล้วเนี่ยเอ่อมันจะไม่ได้รบกวนกับเบาะแถวสองเลยคือเบาะแถวสองก็ยังนั่งได้สบายนะครับ เอนได้ปกติเลยถือว่ากว้างมาก เดี๋ยวเราลองดูนะฮะถ้าลองพับแถวสองไปด้วยแล้วจะกว้างแค่ไหนนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้พับแถวสองไปแล้วนะฮะต้องปิดประตูแล้วก็เปิดใหม่เพื่อความเร้าใจนะฮะ นี่ ถือว่ากว้างมากอ่ะคือผมลงไปนอนได้อ่ะขออนุญาตนะคือต้องลงไปนอนให้ดูอ่ะเนี่ยผมปีน ฟึบ เฮ้ยนอนได้ เฮ้ยนอนได้นอนได้ <laughs> โอ้สบายสบายเลยนี่นอนได้สบายนะฮะ แล้วก็คือจะบอกว่าถ้าใครที่ชอบแบบขนของอ่ะแบบแถวยาวอ่ะเออขับมาคนเดียวก็ หรือว่ามามาสองคนก็สามารถนั่งฝั่งนี้เนาะฝั่งนั้นพับยาวยาวไปถึงนู่นคอนโซลหน้านะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่คนอยากรู้นะฮะก่อนที่เราจะลากันไป คันนี้นะครับสามารถเติมแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ได้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับเมื่อกี้รีวิวไปนะฮะกับ All New Suzuki Ertiga นะครับรุ่น GX ราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับในช่วงนี้นะฮะรถครอบครัวเป็นรถที่กระแสมาแรงมากนะครับ Suzuki Ertiga นะฮะจัดเต็มมากนะครับรอบนี้นะฮะอ่ะเรามาพูดถึงนะครับโปรโมชั่นก่อนดีกว่านะครับที่ทางบริษัท Suzuki เอส เอส ซี ห้าสิบเก้า บนถนนลาดพร้าวตรงนี้ได้จัดกิจกรรมนะฮะเพียงแค่คุณนะครับทดลองขับนะฮะรับไปเลยนะครับนี่ตั๋วหนังในเครือ เอส เอฟ Cinema นะครับหนึ่งท่านนะครับจะได้สองใบนะครับ วันนี้จนถึงสามสิบเมษายนนี้เท่านั้นนะครับเฉพาะตั๋วหนังนะฮะส่วนเรื่องโปรโมชั่นนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า เก้า เจ็ด สาม เก้า นะครับย้ำนะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า เก้า เจ็ด สาม เก้า นะครับ Suzuki เอส เอส ซี ห้าสิบเก้า ครับขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะฮะและอย่าลืมนะครับกดติดตามหรือ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับ